ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันก็ได้พาทุกท่านมาที่บ้าน Nongchik ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ซึ่งเราได้เข้ามาในหมู่บ้านนี้เรารู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนจะถึงวันนี้อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดเป็นหมู่บ้านต้นแบบกันขึ้น เดี๋ยวเราจะไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านวันนาคันซอยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามกันได้เลยนะคะ
เดิมเราก็คิดว่าบ้าน Nongchik ของเราก็ดีอยู่แล้ว คนในชุมชนมีรายได้ มีอาชีพ ต่างคนต่างทำมาหากินกันไป จนวันหนึ่งที่หน่วยเฉพาะกิจ 3F ของกระทรวงเกษตรได้เข้ามา มีการสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาที่แท้จริงของชุมชนของ Nongchik เนี่ยคืออะไร จนนำมาสู่การจัดทำแผนพัฒนาชุมชนร่วมกัน และอีกอย่างหนึ่งแรงบันดาลใจของเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราได้ไป ดูงานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองทราย มันเป็นแรงที่เราอยากจะให้เราเป็นเหมือนเขา มีอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้ ชุมชนเข้มแข็ง และ คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย เราจะไปคุยกับตัวแทนหน่วยเฉพาะกิจ 3F ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ผู้ใหญ่วรรณาพูดถึงกันเลยค่ะ ว่าทำไมจึงเกิดเป็นชุมชนต้นแบบ Nongchik โมเดล หรือที่คนในชุมชนเรียกกันว่าหัวหน้าแป๋ง
ชุมชนต้นแบบ Nongchik โมเดลเกิดขึ้นได้อย่างไร ครับ เริ่มจากการที่ทางกลุ่ม 3F เนี่ยครับ ได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานเฉพาะกิจเข้าไป พัฒนาชุมชนแห่งนี้นะครับ เราก็ได้เข้าไปศึกษาบริบทของชุมชนนะครับ ทำให้เราได้ทราบถึง ปัญหาอุปสรรค นะครับ แล้วก็ความต้องการที่แท้จริงของชุมชนนะครับทำให้เราทราบว่า ตอนนี้ชุมชนเนี่ยอยู่ณจุดไหนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ทราบถึงความต้องการของชุมชนว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะได้อะไร ต้องการที่จะให้เราพัฒนาเรื่องอะไร ซึ่งมันก็ตรงกับภารกิจหลักของหน่วยงานของเรานะครับ นั่นก็คือเป็นหน่วยงานชั้นเลิศที่มุ่งให้เกิด ชุมชนต้นแบบด้านเกษตรกรรมยั่งยืน นะครับ ทีนี้ เราก็จะทราบ ว่าเราต้องการที่จะไปณจุดไหนนะครับ ถามว่า เกษตรกรรมยั่งยืนด้านยั่งยืนยังไงครับ ยั่งยืนแบ่งออกเป็น 3 ด้านด้วยกันคือด้านแรก ครับก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับ ความยั่งยืนด้านที่ 2 ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายก็คือ ความยั่งยืนด้านสังคมนะครับ ทีนี้มันจะเกิด ความยั่งยืนขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่มาดูที่ปัจจัยหลักนะครับปัจจัยหลักที่จะทำให้ชุมชนแห่งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ เราต้องมี3ปัจจัยด้วยกันปัจจัยแรกก็คือต้องมองที่ตัวเราว่าองค์กรของเราเนี่ยมันมีความพร้อมไหม ที่จะไปขับเคลื่อน มีบุคลากรมีทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้หรือเรื่องของเงินนะครับ ทีนี้ปัจจัยตัวที่2นั่นก็คือเรื่องของเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมต่างๆว่าเรา จะนำไปใช้ในการพัฒนาตรงนี้มันมีความเป็นไปได้กับบริบทของชุมชนไหม และสุดท้ายที่สำคัญก็คือว่า ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นั่นก็คือชุมชนหรือเกษตรกรเนี่ยเขาจะพึงพอใจกับ วิธีการหรือกระบวนการที่เราเข้าไปพัฒนาเขาหรือเปล่านะครับ และเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานในครั้งนี้หรือไม่นะครับซึ่งทั้ง3ปัจจัยเนี่ยมันจะต้องมีในส่วนของกลยุทธ์ที่จะขับเคลื่อนเพื่อที่จะนำพาให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนต้นแบบด้านเกษตรกรรมยั่งยืนครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่เราก็ได้ยินหัวหน้าแป๋งเนี่ยพูดถึงแผนกลยุทธ์ อยากให้หัวหน้าแป๋งอธิบายว่าทำได้อย่างไรคะ
แผนกลยุทธ์ของหน่วยงานเฉพาะกิจ 3F เพื่อจัดการสถานการณ์ด้านการเกษตรของหมู่บ้าน Nongchik ตำบลทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม วิสัยทัศน์ เป็นหน่วยงานชั้นเลิศที่มุ่งพัฒนาให้เกิดชุมชนต้นแบบด้านเกษตรกรรมยั่งยืน วัฒนธรรมองค์กร สร้างความผูกพัน ให้เกิดการมีส่วนร่วมในองค์กร มีการปรับตัวให้เหมาะสม ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ กลยุทธ์ในการส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมองค์กร O Organizational Commitment T Teamwork and Cooperation A Achievement Orientation พันธกิจ มิติด้านการพัฒนาองค์กร พัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ มีทักษะความเชี่ยวชาญทั้งด้านศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม รวมไปถึงการพัฒนาและถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนเป้าหมาย มิติการพัฒนาชุมชน ส่งเสริมพัฒนาและต่อยอด เพื่อเพิ่มรูปแบบของการทำกิจกรรม ทางด้านเกษตรกรรม ให้มีความยั่งยืนและเกิดประโยชน์กับชุมชนเป้าหมาย ในรูปแบบการบูรณาการทุกภาคส่วน มิติการบริหารจัดการ สร้างและพัฒนาองค์ความรู้ เพื่อเพิ่มคุณค่าให้องค์กร ในการบริหารจัดการและดำเนินงานด้านเกษตรกรรมยั่งยืน ตามความพร้อมและศักยภาพของพื้นที่ แผนที่ยุทธศาสตร์ประกอบด้วย 4 มิติ 1. มิติด้านการเรียนรู้และพัฒนาองค์กร เพื่อพัฒนาทักษะบุคลากรให้มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้รู้จริง และมีความเชี่ยวชาญทั้งด้านศาสตร์และเทคโนโลยี 2. มิติด้านประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนากระบวนการผลิต เทคโนโลยี และนวัตกรรม ให้เข้ากับบริบทชุมชน 3. มิติด้านคุณภาพการให้บริการ เพื่อให้เกษตรกรและคนในชุมชน มีความพึงพอใจกับแนวทางการพัฒนารูปแบบเกษตรกรรมยั่งยืน และขยายผลในวงกว้าง เพื่อพันธมิตรทางด้านการผลิตและจำหน่าย และ 4. มิติด้านประสิทธิผลตามพันธกิจ เพื่อให้เกษตรกรในชุมชน Nongchik มีรูปแบบการประกอบอาชีพที่มีความมั่นคงและยั่งยืน และนี่คือความเชื่อมโยงระหว่างยุทธศาสตร์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับหน่วยงานเฉพาะกิจ 3F ตามแผนพัฒนากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ภาคเกษตรก้าวไกลด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตลาดนำการผลิต ชีวิตเกษตรกรมีคุณภาพ ทรัพยากรการเกษตรมีความสมดุลและยั่งยืน เป้าหมายการดำเนินงาน ในระยะ 5 ปี เพื่อผลักดันให้ชุมชน Nongchik เป็นชุมชนต้นแบบด้านเกษตรกรรมยั่งยืน ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตร ตามบริบทของพื้นที่ ในรูปแบบเกษตรกรรมยั่งยืน ใช้ระบบการตลาดนำการผลิต บริหารการผลิตในรูปแบบของแปลงใหญ่ รวมกลุ่ม เพื่อสร้างอำนาจต่อรองทางด้านราคา และเพิ่มมูลค่าการผลิตจำนวนทั้งสิ้น 7 โครงการ เป็นเงิน 5,800,000 บาท โครงการดังกล่าวมีความเชื่อมโยงตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพากัน เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ประกอบอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน Nongchik โมเดล ชุมชนต้นแบบด้านเกษตรกรรมยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ได้ฟังท่านหัวหน้าพูดไปแล้วนะคะ เรามาลองฟังความรู้สึกของคนในชุมชนบ้าน Nongchik กันค่ะ ว่าได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ยังไงบ้าง สวัสดีค่ะพี่พูนศักดิ์
หลังจากมีโครงการนี้เข้ามาดำเนินการทำให้ชุมชนของเราเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ การดูแล ทั้งระบบชลประทานเพื่อใช้ร่วมกัน มีการขุดบ่อน้ำผิว ไว้ใช้ในหน้าแล้ง มีการนำเทคโนโลยี ต่างๆ เข้ามาใช้ในชุมชน มีการแปรรูปสินค้าของชุมชน ทำให้ชุมชน ของเราดีขึ้นจริงๆครับ
เห็นได้ชัดนะคะว่าชาวบ้านมีความสุข ก็จะขอนำทุกท่านไปเที่ยวบ้าน Nongchik กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ